คืนที่อลีสซงเป็นเทพเฝ้าเสาณใจกลางกรุงปารีสกันละครั้งหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย ลิเวอร์พูลต้องเดินทางไปยังกรุงปารีสเพื่อดวลกับปารีสแซงต์แชร์กแมงที่สนามปาร์คเดแพรงเกมนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียด เพราะทั้งสองทีมต่างหมายมั่นจะคว้าชัยชนะเพื่อสร้างความได้เปรียบก่อนเลขที่ 2 ภายใต้แสงไฟสว่างจ้าของสนามปาร์คเดแพรงเสียงเชียร์จากแฟนบอลเจ้าถิ่นดังกระหึ่ม พวกเขามั่นใจว่านี่คือค่ำคืนแห่งชัยชนะ เพราะทีมของพวกเขาเต็มไปด้วยเหล่าจอมเวทลูกหนัง ทั้งอุสมานเดมเบเล่ ควิชาควารัสเคเลีย และบรัดเล่บาร์โกลา ทุกคนเชื่อว่าการเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูลที่ไร้เงาของเจอเก้น คล็อปคงไม่ใช่งานยากเสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น PSG เป็นฝ่ายเปิดฉากบุกก่อน พวกเขาดันเกมรุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลแบบไม่ยั้ง ควิชาควารัสเคเลีย กระชากบอลเข้าหาประตูก่อนปั่นโค้งเข้าไปอย่างสุดสวย สนามแทบระเบิดด้วยเสียงเฮของแฟนบอลเจ้าบ้าน แต่แล้ว VAR ส่งสัญญาณมาให้ผู้ตัดสินเช็คภาพช้า และคำตัดสินสุดท้ายคือล้ำหน้า PSG ยังไม่ยอมแพ้พวกเขายังคงเดินหน้าบุกต่อเนื่อง บรัดเล่บาโกลาได้โอกาสทองซัดเต็มข้อ แต่อลีสซง เบเกอร์ผู้รักษาประตูจอมหนึบของลิเวอร์พูลกระโดดปัดปลายมือออกไปอย่างเหลือเชื่อ พายุเกมรุกของเจ้าบ้านยังคงซัดใส่ทีมเยือนอย่างต่อเนื่อง ควารัสเคเลียมีโอกาสอีกครั้งจากลูกยิงไกล แต่ก็ยังติดเซฟของพ่อหมี อลีสซง อีกครั้งจบครึ่งแรกลิเวอร์พูลที่ตกเป็นรองอย่างหนัก รอดพ้นจากการเสียประตูอย่างหวุดหวิด ครึ่งหลัง ลิเวอร์พูลโดนขย่มแต่พ่อหมียังต้านอยู่เสียงนกหวีดเริ่มครึ่งหลังดังขึ้น ภาพเดิมก็ยังคงเกิดขึ้น PSG ครองเกมได้ทั้งหมด พยายามเจาะแนวรับลิเวอร์พูลทุกรูปแบบ ควารัสเคเลีย ได้โอกาสอีกครั้งจากลูกฟรีคิกระยะหวังผล บอลพุ่งโค้งผ่านกำแพงกำลังจะเสียบมุม แต่ลีสซงยังล้มตัวปัดไว้ได้ เจ้าบ้านยังไม่ยอมหยุดพวกเขากระหน่ำยิงจากทุกทิศทุกทาง แต่ในค่ำคืนนี้ พ่อหมียืนหยัดอย่างแข็งแกร่ง เขาปฏิเสธทุกลูกยิงที่ผ่านเข้ามาหาเขา จังหวะแห่งปาฏิหาริย์นาทีที่ 87 ลิเวอร์พูลแทบไม่ได้โอกาสจะแจ้งเลยตลอดทั้งเกม พวกเขาเหมือนจะต้องพอใจกับการเสมอกลับไป จนกระทั่ง ดาวิน นูนเยสได้บอลกลางสนามก่อนกระชากขึ้นหน้า มองเห็นช่องทางแล้วไหลทะลุไปให้ ฮาวิเอลเลียตหลุดเข้าไปดวลตัวต่อตัวกับจานลุยจิดอนนารุมมาเอลเลียตซัดเต็มแรง บอลพุ่งไปโดนปลายมือของดอนนารุมมาเปลี่ยนทางเข้าประตูไป ลิเวอร์พูลขึ้นนำ1-0 นักเตะหงแดงวิ่งไปดีใจกันสุดชีวิตแฟนบอลทีมเยือนที่ตามมาเชียร์ระเบิดเสียงเฮสนั่น ปาร์คเดแพรงเงียบกริบ PSG พยายามบุกหนักช่วงท้ายเกม พวกเขาส่งบอลเข้าเขตโทษครั้งแล้วครั้งเล่า แต่อลีสซงยังคงเป็นกำแพงมนุษย์ปฏิเสธทุกโอกาสที่เกิดขึ้น เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นลิเวอร์พูลชนะ 1-0 บทสรุปค่ำคืนของพ่อหมีค่ำคืนนี้ อลีสซง เบเกอร์เซฟไปทั้งหมด 9 ครั้ง กลายเป็นผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลที่เซฟได้มากที่สุดในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชัยชนะครั้งนี้เกิดขึ้นจากความเหนียวแน่นของแนวรับและการเซฟระดับเวิลด์คลาสของอลีสซงทำให้ลิเวอร์พูลกุมความได้เปรียบก่อน กลับไปเล่นที่แอนฟิลด์ในเลกที่ 2 นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ฟุตบอลไม่ได้ตัดสินกันที่จำนวนการครองบอล แต่ตัดสินกันที่โอกาสเพียงครั้งเดียวที่เด็ดขาด ค่ำคืนนี้ไม่ใช่ค่ำคืนของควิชา ควารัสเคเลีย และไม่ใช่ค่ำคืนของแฟนบอล PSG แต่มันคือค่ำคืนของอลีสซง เบเกอร์ ชายผู้ปฏิเสธโอกาสทำประตูของ PSG ถึง 9 ครั้ง ชายผู้ที่สถิติระบุว่า ป้องกันลูกที่ควรเป็นประตูมากถึง 2.26 ลูกชายที่ถ้าไม่มีเขาลิเวอร์พูลอาจไม่ได้เดินออกจากสนามแห่งนี้ในฐานะผู้ชนะ พ่อหมี สร้างตำนานขึ้นมาอีกครั้ง